อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจอีกแล้วครับ สถานที่ประลองของทั้งสองคน ดูวิวสิครับ สวยงามจริงๆเลยอะแต่ว่าที่นี่มันที่ไหนกันครับคุณ
มันต้องสวยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ คือบรรยากาศของริมสองฝั่งแม่น้ำแควในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยคใหญ่ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ ต้องการมาล่องแพชมบรรยากาศณสถานที่แห่งนี้ ก็ไม่ยากเลยค่ะ จากตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เมื่อถึงสี่แยกแก่งเซียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามเส้นทางหลวงสาย 323 กรุงเทพกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคทองผาภูมิ เลี้ยวซ้ายที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคใหญ่ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงป้อมซึ่งเป็นด่านเก็บค่าธรรมเนียม ขับรถจากป้อมยามเข้ามาอีกประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ให้มองทางขวามือค่ะ ก็จะเจอป้ายท่าลงแพชมดาว หรือถ้าเกิดว่าหลงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ก็ลองโทรติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อาร์ตเล่นกลางกระดานตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอครับ มันครับมันละทีนี้ <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างนะครับน้องหมวกกุหลาบ ว่าอาร์ตน่ะ ซ่าจริงๆ
โอ้โหหมากของอาร์ตนี่สร้างสรรค์และไม่ยึดติดกับรูปแบบจริงๆนะคะ เพราะตามปกติแล้วในการเล่นหมากล้อมจะเริ่มเดินจากมุมกระดาน เนื่องจากเป็นการใช้หมากน้อยแต่ล้อมพื้นที่ได้มาก เรียกได้ว่าใช้หมากอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเริ่มเข้ามาเดินที่ข้างกระดาน ซึ่งมีประสิทธิภาพของหมากรองลงมา สุดท้ายจึงค่อยเริ่มเดินที่บริเวณกลางกระดานในช่วงระยะกลางเกมค่ะ เพราะถ้าหากเดินกลางกระดานตั้งแต่ในช่วงแรกๆของเกมแล้ว หมากของฝ่ายที่เล่นในกลางกระดานตั้งแต่ต้นเกมนะคะ อาจจะแทบไม่ได้พื้นที่อะไรเลยค่ะ แต่ในกระดานนี้ อาร์ตเดินหมากที่กลางกระดานตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีนักหมากล้อมคนไหนกล้าเดินกัน อาจจะเป็นเพราะ
แต่ด้วยฝีมือของอาร์ตไงครับ
นะคะ
ฝีมือของอาร์ตในระดับนี้เนี่ย
ค่ะ
อาร์ตคงคิดไว้หมดแล้วล่ะครับว่า จะใช้หมากเม็ดนี้อย่างไรในภายหลัง แต่ผลจะออกมาอย่างไรนั้น ก็อยู่เหนือความคาดหมายจริงๆครับ หมากกระดานนี้มันสุดจะบรรยายจริงๆครับ มันน่าสนใจน่าติดตามมากเลย แต่ว่าอะไรฮะยังไงฮะ
แต่
น่าเสียดายฮะ
ว่าน่าเสียดายค่ะ
เวลาของเราในวันนี้เนี่ยหมดลงแล้วครับส่วนชะตากรรมของเด็กหนุ่มหมวกกุหลาบจะเป็นอย่างไรต่อไป หมากเปรี้ยวๆของอาร์ตจะทำให้อาร์ตยังซ่าต่อไปได้หรือไม่ ติดตามได้ในตอนต่อไปของอาร์ตซ่าท้าดวลโกะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วนี่นะผมได้อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับลมหายใจภายนอกภายในไปนะครับผมลมหายใจภายในเนี่ยเป็นลมหายใจที่หมากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยสมมติว่าดำเลยนะฮะล้อมบริเวณนี้อยู่เนี่ยนะครับผม จุดเนี้ยจะเป็นลมหายใจภายในของสีดำซึ่งขาวเนี่ยโดยปกติไม่สามารถที่จะลงได้นะฮะเพราะลงไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเม็ดเนี้ยก็ถูกจับกินตายออกมานะฮะแต่ลักษณะของการที่ดำเนี่ยล้อมจุดอย่างนี้อยู่เนี่ยนะเราจะเรียกไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าห้อง นะผมเรียกว่าห้องเนี่ยนะจะมีอีก2แบบ2ลักษณะวันนี้เราจะมาดูกันว่าห้อง2ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับผมลักษณะที่1คือจะเป็นห้องปลอมนะครับผมวิธีการที่จะดูว่าห้องนี้เป็นห้องปลอมเป็นยังไงนะครับผมห้องปลอมคือว่าโดยปกติเนี่ยห้องเนี่ยจะมีอยู่จุดข้างนอกเนี่ยอยู่4จุดนะอันนี้คือเรียกว่าเป็นเสานะผมเป็น4เสาถ้ามีฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะเข้ามา2จุดไม่ว่า2จุดอย่างนี้หรือ2จุดนี้นะฮะหรือจุดนี้นะฮะห้องเนี้ยนะสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นห้องนะเราจะมาดูตัวอย่างจากข้างบนกันนะอย่างเช่นตรงนี้รู้ลักษณะว่าเป็นห้องอยู่นะขาวไม่สามารถลงได้เวลานี้นะเรือนี้ก็เช่นเดียวกันแต่เมื่อใดก็ตามที่ขาวเนี่ยนะได้เดินปิดตรงนี้เมื่อไหร่นะปิดไปแล้วเนี่ยนะขาวเนี่ยสามารถที่จะเดินตรงนี้ตัดกิน3นี้ออกมาได้นะฮะ หรือแม้แต่ตรงนี้ก็ตามแต่นะครับผม เมื่อขาวเดินลงไปตรงนี้แล้วเนี่ยขาวก็สามารถเดินตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ไม่ใช่ห้องอยู่ดีนะครับสำหรับวันนี้เรามาชมแต่เพียงห้องปลอมก่อนในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับห้องจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
你有机会和人太等着，甚至庄严了什么人笑着，天下谁的理由如何？只敢跟我背上我的，全球了得，却奈何图追寻觅一个，成功忍者，谁是强者？谁在移动？